สวัสดีทุกท่าน คุณยายก็มาถึง คุณยายก็จะกลับเลย ของคุณยายหมดพอดี ผมก็มาต่อกุ้งเหลืออีกไม่กี่ตัวนะ ผมก็ต่อวันนี้แบบไม่ได้ใส่ปลาร้า ไม่ได้ใส่ของดีนะทุกท่าน ต่อแบบเอาแบบเพียวๆ เอา ลูกหลานมาขอแบ่งกุ้งแบ่งอะไรไปกินหน่อยเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าน้ำ ขอแบ่งกุ้งเอาไปเฮ็ดกินหน่อยเด้อ มัน มาต่อกุ้ง ลูกหลานขอกุ้งหน่อยเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ลูกหลานหาอยู่หากิน เจ้าน้ำเจ้ามหาสมุทร ขอแบ่งปันเอากุ้งไปกิน เอา อันหมานได้มื้อ ใส่ตรงนี้อีกสักหนึ่งตัว แถวนี้ไม่ได้ใส่นานแล้ว มันน่าจะเริ่มมีกุ้งแล้ว ขอกุ้งหน่อยเด้อ เจ้าป่าเจ้าเขาก็ได้ ขอกุ้งเอาไปทำกับข้าวกิน กดนี้มาต่อค่ำนะพี่น้องเอ้ย คุณยายกลับแล้ว ไม่มีเพื่อนเลย วันนี้ไม่มีเพื่อนร่วมทางเลย คุณยายกลับพอดี เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา โอ้ น้ำลดลงไปเยอะเลยทุกท่าน วันนี้ลดเยอะกว่าเมื่อวานอีก ขอทำมาหากินเอากุ้งเนี่ยเด้อ น้ำมันตื้นเกิน น้ำตื้นเขินเลยนะท่าน ลดลงไปเยอะเลย อีกนิดเดียวจะหมดละ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าน้ำ เจ้ามหาสมุทร ขอกุ้งหน่อยเด้อ ลูกหลานมาใส่กุ้ง เอา ต่อกุ้งเอาไปกิน เหลือกินก็ขาย มืดเลยวันนี้ ตะวันลับฟ้าเลย นกเริ่มบินกลับรัง ขอกับเจ้าที่อีกสักหน่อย ตรงนี้มา เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้ามหาสมุทร ลูกช้างมาขอกุ้งหน่อยเด้อ ต่อกับดักกุ้ง ไปหาอยู่หากิน ฮะ เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง ขอกุ้งหน่อยเด้อ มื้อนี้บ่ได้เอาแนวแซ่บแนวนัวมา ปลาแดก ก็ขอให้ได้มันๆ เจ้าน้ำเจ้ามหาสมุทร เมตตาลูกหน่อยเด้อ เอา ทำมาหากินสุจริต ให้มันหมาน ให้ร่ำรวย ให้เฮงๆ ฮะ เหลือตัวสุดท้าย หาเด้อ เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าน้ำ เจ้ามหาสมุทร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอกุ้งนะ มาต่อกุ้งเด้มื้อนี้ เอาให้ลูกหลานหมานเด้ เออ ให้ได้กุ้งหลายๆ เด้อ เอาหมาน อ่ะ หมดแล้วทุกท่าน ลองขอวิธีนี้กับเจ้าน้ำเจ้าป่าเจ้าเขานะ วันนี้เหงาเลย ไม่มีใครเลย คุณยายกลับแล้ว ฝากไว้ที่นี่ทุกท่าน สวัสดีครับ